เอาสบายดีท่านผู้ชมคลิปนี้ก็บ่าวคูนมายามเอาบ่าวคูนมาเอาเขาเนา้อเอาเขาน้อเขาเมื่อเล่นบออยู่เคนยังหน่ะคนยังเมืแล้วโอ้เขาเมื่อเล่นคกระหมาจังซีอะไรประมาณไรเห็นบอกแต่งตัวมาแต่เศร้าเนาะเบาโน่นเห็นยังขอกินโอ้คนขอกินเนาะเบาโน,น,นา่นเห็นนะหยังกินเนี่ยนะโอ้ไปแหง้งโตพระศิม,มาไปแห้งนะ เอาบ่บ oh. so ่น yeah. ําซ <rawd unre> ื้อใหมเพิ่นเนาะนี่เนาะนี่เฒ่าจั่นก็สิไปล้งนาเด้อไปล้งนาเด้อพิเฒ่าจั่นเด้อโอ้มาฮอดเมื่อกี้นี่เนาะมาฮอดกี้นี่มาแต่เาๆเด้อมาแต่เซาเอออันไอ้ไปห้วยเมียงมื้อนั้นล่ะบ่เห็นเฒ่าจักคนเขาว่าไปเปหมูนําบ่คําน้อยเป็นซดเบิ่งอันบักคําน้อยว่ายางซินหมูหันเออไปเบิ่งหันแล้วสิตักดแล้วจักมือไปมื เออแล้วไปไปเห็นยังไดบ่ได้เฮ็ดหยังบ่บ่บ่เห็นมันยางเออบ่เห็นนั่นยางมันว่ามันได้หมู่3โตมันว่าบักคําน้อยน่ะไปเบิ่งก็บ่มีเมื่อยเนาะเออเมื่อยล่ะเคยว่าลูกจับเอาหมู่คจับปาดยาอยู่ฮะเออว่าจับเอาได้3โตบ่ได้เอาปืนยิงบ่ได้เอาเียยังแลจมนนคดเจ้านนคดจงงหันแล้วก็จปาดเอาแล้ว คำน้อยว่าได้ได้จักตู่คำน้อยว่าโอ้ยบ่มีล่ะโบมีแท้ๆอ่ามันมันมันส่วนมันว่าจังได๋มันมันส่วนน่ะมันส่วนไปเบิ่งน่ะได้ส่วนเฮาว่าแล้วก็อีกิงแล้วก็อีอันเอกเอกหั่นว่าไปเอาชิ้นหมูบ่วัดแดนบ่ปัดแล้วเฮาย่ยงบ่โบวัดก็ไปอันบ่ออืเออแล้วว่าสำหรับนี้ปัดแล้วยหวี่ย่หั่น ย่างอยู่หันแล้วไปมดสิคนนี่แล้วไปแล้วไปฮอตอันคำว่ามีหันหุงแล้วไปทีเมื่อคืนฮอตหันแล้วก็เอาบ่มีซ้ำเขาบอกหันอันบอกหันคำหน่อยหันก่อนจะมีมูอยู่ใส่บอกบ่มีแล้วมาเลยละมาฮิตตัวใส่อยู่หันบอกคำเชียว คีดตัวหนอตัวตัวมือวยแถวว่าไก่บัวไก่บัวเออโอ้ยมันเอาแว่นดิป่าไก่นอแม่นอไก่ว่าละนะกำนวณต้องคีดตัวอ่าเจ้วอีวัดนาคาอีอีคิงหั่นเนี่ยโอ้คำนวณนี่อู้ยสิดตัวเจ้าบุรีเจ้าบุรีนป่ะนี่มา มาส่วนดีใจไปไปส่วนไอ้เมื่อนั้นไปไปเปสินมูว่าจะมาแลกเนี้ยก่อนนุ่นฮะฮะฮะเออมาเพียรตัวซับนุ่ยยื้อเงินเดอเออกันกันจะเอาอะไรเอามาลดว่ะนี่หาอย่างตัวกันเนาอตัวกันไปเบิ่งโบมีสามีอันนี้เฮ่อมาแล้วกันขึ้นแหละมาหอดนี่แหละกับในบ้านอืขึ้นไปสิเศร้าก๊า จังซั่นทา وم, น่านผู้ชมเนาะมาบอกเรากาับเสพกันจังซี่แล้วบักคําน้อยคิดตัวคิดตัวว่าได้สินหมู่จับได้สินหมู่ปัดส่วนาลีก็บ่ไปแท้าลีเด้บ่ไปน่ะไปเปกันโอ้เนาะอืมีพวมัวอแล้วบ่ไปมีพัวอแล้วอท่านผู้ชมเพิ่นว่ามีพัวแม่เอาไปกินติกินนี่นะเจ้าอีแม่นึงอยู่บ้านลุมันโอ้ ซี่แขลวีแอ้าพอทอดจันทตังต้งสายพุมห้เดี๋ยวพ่มดั้มเนาะถ้าคนอนอกมดั้มพมงามเนาะอืมมาเป็นอับมมือก่อนอืมซี่แควเป็นแล้วเนาะอืม,อมเก่งสุดยอดเดลยหลางดีๆเด้อสีแคลคู่มือจากซี่แหละคัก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 ,กอืมเาบอกักก็คือบ่าคำน้อยขี้ตัวเนาะมาได้มูซ้มโต ตัวแถวบนเรือแถวปุ่ไปมันใกล้เดี๋ยวเราผสมคันหม้อกันสินนไปแหละเราไปไปบอกเขาเจ้าอยู่ฝั่งนั้นเนาะมีพ่อของนางติก๊กมีเบาคูนเบาเอกเบาวาดไปเปเอาซินมูเ <c oughs> <c oughs> สวนซาลีซาลีกะบบไปเนาะเออไปเอาซินมูก่อนเหรออยากได้โทรศัพท์เหรอ อืมโอ้แม่ลูกอ้อนนี่พวกงามไหมดน,นี่แต่งตัวดีขนาดเลยงามบบ,บไปอะไรอยู่บางนันเนาะอยู่พีนเนาะี้นเนาะอยู่พี่เนาะไปไปบ้านเน่ะไปบอไปบ้านบอไปเที่ยวบ้านบอไปเที่ยวบ้านไปเนาะไปเไนาะบ่ไปอ,อกกุตมาก็ได้ยู่บา้านบากัะได้แล้แล้ว อ่าติ๊กเมื่อน,นั้นเมื่อนั้นเมื่อคําน้อยมามาบอกฮันพอ่พอพ่อน้องไปไปชินหมูน้องกระโยนเลยแล้วคําน้อย่าดเสดคําน้อยเขาทําวะไปเหอะไปว่ะไปเอาชินหมูมพ่อกับไปอีวัดกับไปไปเบิดมาบ่ได้เน้องทำชิ้นได้ธรรมสม

อันนี้ก็เอาแกนไว้เด้อตัวนี้นะเนื้อบงงาบงเงนื้อบางน่ะเนาะก็คือปีนา้าสรุปรวมแล้วพี่น้องเอ่ยก็คือบอกคำน้อยตั๋วเขาไปเอาสินมุตั๋วมู่บ้านฝั่งนี้บอมีเฮาเสื้อแล้วก็ไปตั๋วมู่บ้านหุยเมียงคนไปมัดเลยผู้ชายยังเหลือแต่พ่อบุญไทยเนาะบ่ไปเนาะคือ,อ <c oughs> น้อนเมีย เราคนไทยบราไปนะคือฮอดเมี่ย่าซะเนี่ยบ้านนั่นก็กำลังแต่งขึ้นบ้าคุณมื้อนี้นอนพี่บอกบ่นอนตีนอนนอนหนึ่งนอนจะขึ้นขึ้นหนึ่งขึ้นึงอืมอันนี้กินยังนะฮะกินอืี่ยเนี่ยสลี่อยู่เด้อไปลูกเก็บเอามากินเด้อบุกทีที่กินข้าวไดกินรถ ปีหน้าไม่ยุ่งกันเราก็ช่วยกันปลูกเลื่อยๆมันจะกินเรื่อยๆข้าได้เงินก้อนนนุ่นเนาะข้นมีไร่หน้านนู่นเนาะอือบ่โอ้ยอยู่พุ่นในบัรักแล้วอ่ะจะไปคู่มือเลยไปเฝ้านำคู่มือเลยอยู่พุ่นเนาะอยู่พุ่นมันบ่มีคนขี้ลักน้องเอยยู่พี่มันใกล้มีแต่คนขี้ลักคนบอดีคนซัวคนเซแมงบ้านเซแมงเมืองคนสุปลึกอือ

มุตึงอ้เมื่อไหร่ในหลวงตึกตึงมุดมุดมุกครับมุดตึงฮ่าฮาฮ่าฮ่าฮ่าโอเคท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ก็มาบอกเล่ากซิปกันว่าเรื่องบอกคำน้อยแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็ตัวอภหอไปสิ้นเซิงพี่น้องเนาะโอเคอาแล้วก็ครอบอกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวีดีโอ นี่แต่ตอนจบเนาะสพอคคลิปนี้บ่าวบุญนำก็จะขออำลาทุกทันไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเลยสพอคคลิปนี้ขอกาวคํมว่าสบายดี